สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ มาแล้วครับคลิปข่าวคลิปแรก ของปีพ.ศ. 2565 ครับ ข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยครับ เงินเข้าแล้วครับเงินเข้าเวลา 00.00 น.ของวันที่ 1 มกราคม 2565 ก็คือเงินเข้าพร้อมกันกับปีใหม่เลยนะครับ เงินเข้าเมื่อสักครู่นะครับตรวจสอบเช็คมาแล้ว วงเงินรูดสินค้า200ใครเคยได้200เข้าไปแล้วครับวงเงินรูดสินค้า300ใครเคยได้300เข้าไปแล้วครับ วงเงินค่าแก๊ส45 บาทต่อ3เดือนมีเช็คดูแล้ววงเงินค่ารถโดยสาร500มีเช็คดูแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ แจ้งมาให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านได้รับรู้ได้รับทราบว่าเงินเข้าแล้วตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ครับ ในขณะเดียวกันก็ระวังข่าวปลอมด้วยนะครับที่บอกว่าจะกดเงินสดได้ 1,000 บาทนั้นเป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนเพราะเมื่อกี้นี่เราเช็คบัตรของญาติพี่น้องไม่มีใครกดเงินสดได้เลยนะครับ มีเฉพาะวงเงินรูดสินค้าตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเงินจะเข้า 1,000 บาทจึงเป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนอย่าหลงไปกดเงินที่ตู้ ATM นะครับจะเสียเวลาเปล่าๆสำหรับคลิปนี้นำความปรารถนาดีและสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน